สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคมนะครับ ตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะครับ เรามาตามกันต่อสำหรับตัว TAKUNI นะครับ แล้วก็ ดูหุ้นติดสแกนภายใน 5 นาทีและ 10 นาทีเหมือนเดิมนะครับ มีมาแล้วนะครับ VPO มาเลยตั้งแต่ต้นตลาดเลยเปิดตลาด ไม้แรกก็มาเลยนะครับ ทรงของ VPO นี่ สวยนะครับ สวยนะครับ เส้น EMA ตัดเป็น Golden Cross แล้วนะครับ ตรงแท่งยาวๆนี่นะฮะเดี๋ยวดูกราฟใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูกราฟใหญ่ เน็ตมันจะช้านิดนึงนะครับ เป็นอะไรอีก นี่นะครับ TAKUNI นะครับ มาแต่ ไก่โฮเลยนะครับ เส้น MACD นี่ยังไม่ขึ้นเหนือน้ำนะครับก็เรียกว่าเส้นแนวนี้คือเส้น ลายศูนย์เนี่ยฮะยังไม่ขึ้นเหนือน้ำนะครับ พยายามกำลังจะขึ้นนะครับ การมองในส่วนของคลื่น Elliott Wave นะครับ มันจะเป็นลักษณะของ A B C X ย่อ X นะครับ อันนี้เพราะว่าสัดส่วนมันยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงเช็คสัดส่วนได้นะครับ เช็คสัดส่วนของ Fibonacci ได้นะครับ ยังไม่ถึง 161.8 นะครับ ไม่น่าจะเป็นเวฟ3นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นทรงของ A B C X แล้วก็ A B C อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตามตัวนี้ด้วยนะครับ วันนี้สำหรับการบ้านหุ้นนะครับ VPO นะครับ ทีนี้เรามาตามต่อกันตัว TAKUNI นะครับ จากเมื่อวานนี้นะครับ ช่วงเช้ามา break new high ไปแล้ว แล้วก็ได้พักหนึ่ง ด้วยวอลลุ่มไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีการเทขายทำกำไรออกมานะครับ ส่วนวันนี้ก็มองว่ามีโอกาสพักตัวนะครับ ดูที่ time frame 60 นาทีนะครับ time frame 60 นาทีนี่ ตัดลงมาแล้วนะครับ ตัว Sto นะครับ แล้วก็ MACD นี่ตัดกันลงมาแล้วนะครับ มีโอกาสย่อนะครับ สำหรับแนวรับก็จะใช้เส้น EMA นะครับ เป็นแนวรับนะครับ เส้นสีม่วงนี้เป็น EMA 25 วันนะครับ ก็คือ 25 ชั่วโมงนะครับ25 แท่งของแท่ง 60 นาทีนะครับ โทษทีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นแนวรับได้นะครับ เป็นแนวรับแรก ถ้ามันตัด ตอนนี้ มันเริ่มตัดกันแล้วนะครับสำหรับเส้น เหลืองกับเส้นสีฟ้า ซึ่งเป็น EMA 5 วันกับ 10 วันนะครับ ก็คือ 1 แท่งนับเป็น 1 วัน อันนี้ 1 แท่ง time frame 60 นาที ก็สำหรับเป็นแท่ง 60 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ดูซิว่ามีหุ้นตัวไหนติดสแกนมาอีกบ้างไหม ตอนนี้ 2 นาทีไปแล้วนะครับ มาเพียบเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาหาดูว่าตัวไหนบ้าง สีนาฏนะครับสีนาฏ สีนาฏ property public ตัวนี้ ดูทรงแล้วก็ผ่านไปก่อนนะครับ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หาก่อนนะครับ TTB TTB เป็นยังไงบ้าง TTB ตัวนี้ทรง TTB ก็สวยนะครับ TTB นะครับ แต่ TTB นี่ free float มันเยอะนะครับ เรามาดูที่ตัว SE ติดอันดับที่ 13 ของเช้านี้นะครับ เปิดตลาดมาได้ 3 นาทีนะครับ SE โอ SE นี่ทรงน่าสนนะครับ ดูนะครับ ที่ 15 นาทีนะครับ time frame 15 นาทีนะครับ เนี่ยนะฮะ time frame 15 นาที เห็นไหมฮะ เส้น CCI นี่ ทิ้งตัวลงต่ำกว่า จุดต่ำสุดของก่อนหน้านั้นนะครับ จุดต่ำ จุดพักตัวของแต่ละช่วง wave นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ตัวนี้มีโอกาสนะครับ มีโอกาสไปต่อนะครับ เป็นการบ้านนะครับ ตอนนี้สีนาฏขึ้นมาติดอันดับหนึ่งแล้วนะครับ สีนาฏติดอันดับหนึ่งแล้วนะฮะ ตัว B นะครับ ดู B ทีนี้ B B float เยอะนะครับ B ทรงสวยนะครับ นี่เกิดชัดเจนมากนะครับ นี่คือ bullish divergence นะฮะ ราคาทำจุด ต่ำใหม่ก็คือราคาทำ new low แต่ indicator ไม่ new low ตามนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ ตีเส้นให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้ามันเบรกแนวต้านนี้ได้ โอกาสไปต่อมีนะครับ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ บริเวณนี้นะครับ พอดีเป็น gap ของตรงนี้ gap เดิมของมันพอดีเลยนะครับ แนวต้านของมันนะครับ ทีนี้เวลาเรา จะตัดสินใจในการออกอาวุธใดๆนะครับ ออก action เนี่ย เราให้ทำอย่างนี้นะครับ ดูที่ สัดส่วนของ ค่าที่ จะเป็นส่วนต่างระหว่าง ส่วนที่เราต้อง cut loss กับส่วนที่เราจะ ได้นะครับ มันเป็นสัดส่วนกันเท่าไหร่นะครับ นี่คือแผนการของเรานะครับ ในการวางแผนการเล่นนะครับ นี่นะครับ เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 38 นะครับ 42 ถ้าเข้าตอนนี้ สมมุตินะครับ สมมุตินะครับ ไม่ได้เชียร์นะครับ สมมุตินะครับ อันนี้จะมาบอกวิธีการที่ว่าจะ หาจังหวะในการเข้านะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับ ถ้าจะเล่นสั้นๆ ก็ พิจารณาเอานะครับ ส่วน การเทรดต่างๆ นี่จะต้องมีการ cut loss นะครับ หาจุด cut loss ไว้ วางแผนจุด cut loss ล่วงหน้า ดูจุดทำกำไร สัดส่วนของการทำกำไร และก็ส่วน ต่างของการ cut loss นี่ ถ้าเป็น 2 ต่อ 1 3 ต่อ 1 ได้จะดีมากเลยนะครับ อ่ะ วันนี้ ตลาดคึกคักนะครับ บวก 3 ไปแล้วนะครับ ก็เริ่มมีหุ้นติดสแกนเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาเยอะมาก บลูกนี่ก็ยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้นะครับบลูดบลูดบลูดไอ้บลูกนะครับ ไม่ใช่บลูดโทษทีครับ เซน S C E N Z E N นะครับ ตัวนี้ก็ทรงสวยนะครับ อันนี้ก็เปิดเป็น breakaway gap ขึ้นไปแล้วนะครับ breakaway gap ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คลื่นของในช่วงคลื่น wave 3นะครับ มันจะแรงมากนะครับ จึงต้องเปิด gap ขึ้นไป gap กระโดดเป็น breakaway gap ขึ้นไปนะครับ ตราบใดที่มันยังไม่ลงมาปิด ราคามีโอกาสไปต่อนะครับ Sense Corporation นะครับ เดี๋ยวดู Fibo ซิตรงนี้ Fibo Extension นะครับ เลย 161.8 ขึ้นไปแล้วนะครับ ต้องระวังนะครับ แต่ดูความแรงของ เทรนนะครับ ฮะเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับ MACD นี่อ้าปากเป็นจระเข้นะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้หุ้น 13 บาทกว่านะครับ VPO อ่ะ ตาม VPO ดูซิเป็นยังไงบ้าง VPO เรา ส่วนบรุ๊คนี่ถ้าได้ข่าวว่า มีการกลับตัว ยืนยันการกลับตัวแน่นอนเป็นขาขึ้นรอบใหม่ของ Bitcoin ก็ ตัวนั้นแหละครับ วันนั้นแหละครับ แต่ตอนนี้ Bitcoin ก็ยังเป็นช่วง sideway อยู่ มองว่า Bitcoin นี่กำลังทำคลื่นใน correction ของขา B นะครับ ขา B ใหญ่ รอบขา B ใหญ่ ซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็คือยังมองเป็นขาขึ้น เป็นการขึ้นแบบพักตัวนะครับ พักตัวใน correction B ตามทฤษฎีของคลื่น Elliott Wave ที่เขาว่าไว้นะครับ มี Impulse Wave ก็มี Correction Wave นะครับ Correction ก็มี 3 คลื่นนะครับ A B C นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดเรื่องคลื่น Elliott Wave วันหลังนะฮะ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็ใช้คลื่น Elliott Wave ในการเทรดอยู่แล้วนะครับ บวกกับแนวรับแนวต้าน แล้วก็นำ volume เข้ามาพิจารณานะครับ จะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ ในการตัดสินใจในการที่จะ take action ต่างๆ VPO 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 Big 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 ตัวนี้เมื่อวานก่อนนี่ทิ้งของลงมานะครับ ทิ้งลงมานะครับ ตอนนี้ MACD นี่นะฮะ เห็นไหมครับ MACD เนี่ย เคลียร์ไปแล้วนะครับ เคลียร์ Divergence นะครับ ดูนะครับ แท่งสูงนะครับ แล้วตัวนี้มันก็ยกสูงตามนะครับ นะฮะ ที่ time frame 15 นาที เห็นไหมฮะ เนี่ย เดี๋ยวเปิดกราฟใหญ่ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ บิ๊ก เนี่ย บิ๊กนี่พยายามนะครับ บิ๊กพยายามนะครับ เมื่อวานนี้ volume เยอะก็จริงนะครับ แต่เป็น volume ขายเยอะกว่า volume ซื้อนะครับ เป็นการบ้านนะครับ เป็นการบ้านนะครับ ตัวนี้ไว้เป็นการบ้านนะครับ ถ้าเป็นคลื่น Elliott Wave ก็ 1 2 3 4 5 นะครับ น่าจะครบไปแล้วนะครับ ครบ 5 คลื่นไปแล้วนะครับ ส่วนการจะนับหางหรือนับตัวแท่ง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังว่า เวลาเราดูคลื่นนับคลื่นเนี่ย มันรวม หางด้วยไหมนะครับ เพราะจริงๆแล้วคลื่น Elliott Wave มันก็ mass สำหรับมวลชนนะครับ เพราะฉะนั้นหางมันก็คือมีมวลชนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นมวลชนที่ลดลงนะครับ มาดูนะครับ ส่วนที่ Sto ที่ time frame 60 นาทีฝั่งขวามือนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นนะครับ ตัวนี้ก็จุดตัด จุดสูงยกขึ้น อันนี้ก็ยกขึ้นตามยังเป็น convergence อยู่นะครับ ยังเป็น convergence เดี๋ยวนะฮะ แต่ MACD นี่พยายามจะอ้าปากเผยอขึ้นนะครับ ก็เรามาตามกันตัวนี้เป็นการบ้านไว้เป็นการบ้านสำหรับบิ๊กนะครับ อ่ะไปดูอีกหน้าหนึ่งที่ว่า หน้าที่เราตั้งค่าไว้มีอะไรเข้ามาติดเพิ่มมั่ง พิมโมว2 NWR ไหนดู NWR สิ นวรัตน์พัฒนาการโอ้วันนี้เปิดกระโดดนะครับ แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นนะครับ ตอนนี้ หุ้นติดสแกนเข้ามาแล้วใน 10 นาทีแรกๆนะครับ ช่วง 10 ตอนนี้ 12 นาทีไปแล้ว เปิดตลาดไปแล้ว 12 นาที 13 นาทีนะครับ ตอนนี้เปิดเร็วไป 1 นาทีนะครับ ก็ มีหุ้นติดสแกนครบ 30 หุ้นแล้ว และระหว่างวัน มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงลำดับนะครับ ตามการปริมาณการซื้อขายนะครับ พอนี้เราตั้งปริมาณการซื้อขายเปอร์เซ็นต์ compare อยู่ที่ 2% นะครับ มากกว่า วันทำการก่อนหน้านะครับ 5 วันนะครับ 2% นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน ปิดตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ เสียงไมค์ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ พยายามจะแก้ปัญหาอยู่นะครับ แล้วก็วันหลังเดี๋ยวจะมีโอกาสได้มาทำเทรดสดให้ดูนะครับ ซึ่งก็กำลังศึกษาอยู่ว่าเราสามารถทำได้ไหม จะผิดเงื่อนไขของ YouTube ไหม หรือของ อะไรอะไรไหมนะครับ อันนี้ก็ อาจจะปล่อยมาสักคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการเทรดสดนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี อธิบายการใช้งาน indicator แบบต่างๆ แล้วก็คลื่น Elliott Wave มาให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับ ครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันตอนปิดตลาดนะครับ สวัสดีครับ